สวัสดีพี่น้องสวัสดีป้าลุงพี่น้องเอ้ย สวัสดีป้าลุงบสุขุสุคนเด้อสวัสดี เอฟ ซี ฮานางแองแอง เสียดกินหยังเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้สวัสดีป้าลุงนะลูก เบะเบะ ทอดไข่มะเดี่ยวฮาสิป่นปลา งามสิปลาป้อนหรือสิกินเอง สิกินเอง เจ้าหน่อยปลาป้อนเด้อปลาทอดไข่ก่อนเออบอกไปเลย ปลาเสียนป่นปลาก่อน สิป่นปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกอีกแล้ว อย่าให้ได้ลูกเอ้ยฮันเดสิได้เห็ดหยังพี่น้องเอ้ย สิได้เห็ดหยัง
จะนอนนอนอยู่วัดก่อน
น้องบ่รับแล้วน้องนะ น้องตื่นนะเด้นี่ บ่อยถากินแต่น้ำหมูให้ได้ไหนเบิ่งดูสิได้กินหยังนี่นะ เบิดพื้นว่าเป็นคนมักเห็ดกินพี่น้องเอ้ย ใบปลาก่อน ตำปลามุนๆเอาอันน้ำปลาแดกพี่น้องเอ้ย น้ำต้มปลาอะไรหักข้าวอ่อนอ้าถูน้ำลายโพดแล้ว น้ำต้มปลาหักข้าวต้มปลานะต้มใส่ปลาแดกพี่น้องมันจังแซ่บ ซี่มึงก็ได้น้ำต้มนัว
มามัม
น้ำต้มมาจากนัวๆนี่นะเขาบ่ได้ใส่ผักนัวในน้ำต้มนะ เขาใส่แต่เกลือกับปลาแดกพี่น้องแต่ว่ามันนัวปลาแดก จางหน่อยนึง ใส่เกลือก่อน อ่าอ่าถ่าหานะลูกถ่าหาแหละเจ้าน้อยแม่แล้วนี่แม่แล้วแม่ก็ บ่ได้กินท่านได้กินดอกเขานี่ข้าบอกอันเอาเจ้าก่อน เดี๋ยวขัวน้ำจักหน่อยเดี๋ยวใส่ผักหอมก่อน อืมผักหอมลงพี่น้อง หอมลงป้าทอซีมึงเลยพี่น้องแซ่บอีหลี ถ้าเบิ่งเด้อตอนกินน่ะเด้อ อืม สุดยอดเลย
มันเพชรเหรอเนาะ
กินกับผักขะเมกพี่น้อง
มันเพชรบ่
พอๆกับตอนกินเด้อพี่น้องเด้อ ฮอตตากินเลยพี่น้อง อืม ผักขะเมกนี่พี่น้องแซ่บ มาเด้อมาเด้อสบายดีเนี่ยลูกสบายดีเนี่ยกว่า โอ้บังคับคนหู บังคับคนหูโอ้มันสิสบายดีได้น่ะเอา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 
โอ้ย
สบายดีนะไหมลูกโอ้บังคับมันสิยากยางเลยป้าพาเห็ดนี่ นี่ สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อโอ้มะเดี่ยวจะได้มันก็สบายดีเลยเด้มันหนังงามเลยเด้มันหนังคือป้า เจ้านั้นมันก็สบายดีคือป้าแหละ
สวัสดี
เออสบายดีพี่น้องงามๆกินข้าวน้ำไอเดียวเด้อ
สวัสดีนะ จะหายไม่เปียแล้ว
ทาสีปากลำป้า
อืมอืม
โอ้ยทาแล้วลูก
อืม
มามาพี่น้อง พอพ่อถ้าแม่ย่างงานพากันไปหาหมอ ถ้าแม่เจ็บหัวแห้งพากันไปกวดอยู่ กินก่อน กินข้าวไข่ลูกเอากินข้าว
เป็นแบบนี้
เออมาเป็น
เหียได้เหรอ
เอาข้าวนะ
แก้ไม่ถึงกันเดียว
เนื้อข้าวเลย
เห็ดน้ำเฮียบอกเห็ดน้ำเฮีย
เออยอมแล้วยอมแล้ว คือเขาก็เหลือสองคนพี่น้อง อืม
เออน้องฉันดิ
โอ้
ฮัน
ให้มาอยู่
ทำไร ฮะ
ไปกินหนา
ไปไหนนะ
อืมข้าวฮะ ไปป่อนเนาะ ไปป่อนเนาะ
ไม่กิน อืม
อืม
น่าจะ
คำใหญ่ๆเนาะเอาคำใหญ่ๆเนาะ
หืม
คำน้อยๆบ่
หืมเราคง
กินข้าวได้ลูกเอ้ย ตามแม่อยู่หันแหล้วลูก คุยเอารถป่นกับพี่น้อง
ยังปวด รับวงให้ รับวงเจ้า
พอพอ
รับวงกัน
เวลากับข่าวเขาถือว่าไม่ยังร้ายหรอกพี่น้อง
อืมเอาไป
อย่าเสเล่นเดียวอย่าเสเล่น เอาแล้ว
อืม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 มานั่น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 
อืมแมงแมงแมง
นั่นเอา
อืมก็อย่างนั้น
เอา
กินข้าวก่อนเอา เอาข้าวใส่ลูกมันกินแต่ไข่บ่ กินกับมันเดียวตัวปวดพี่น้องก็อยากว่ายังกับบ่ได้ว่า คิดยังกับบ่ออก
น่าว่า
มากินข้าวกับทอดไข่บางครั้งนี่นะ
ว่าคือ เข้ามาได้ว่า มามา
เงินมาแล้ว
อืม อย่ามาเลย ไม่อยากพูดไม่อยาก
ท่านที่ถากับข้าวกับกินความลูกบ่หายพี่น้องเอ้ย เป็นไงแม่ แม่
ได้
เป็นไงล่ะ มากินข้าวนี่
น้องจะเอาออกนะ
บางครั้งเอาข้าวใส่ยุเอาเอาข้าวนี่ป้ากับวันแนมเบิ่งเอา อย่าเห็นนั้นลูกอย่าเห็นนั้นเราบีมาจับได้กินแต่ของกินน่ะอย่าเห็นนั้นหาม กินข้าวในน้ำลูก
ถ้างั้นเขา
อืม เอาก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ยังไงไว้ เวลาขี่รถเด้อ
เนี่ยเอาไปเลย เงาอ่ะ
เป็นไร ฮะ
เจ็บเจ็บหัวเลยเหรอ
ไม่ได้กดเลือดบ่
ไม่ใช่โรงแรมนะสิ
มาเกี่ยวหยาอะไร
เขาหรือว่า
อืม ฮันเด้ฮันเด้
แค่บงเขานะครับ
เอาไอ้ เอา
มาพ่อ
เขาเป็นใครมา
ลุงฮันน่ะแล้วก็พริก ลุงฮันแล้วก็พริกอัน
เออเขาพลิกหันมา
อืม
ออก ก้น
ก๊กก๊กหัวละ
ไปใส่กินเขาเลย
อืมบอกกินข้ามข้าวก่อน
เออเอายาให้ก่อนเดี๋ยวนะ
กินเลยเลย
โอ้จะมาบอก
กินกับข้าวแน่ฮามเอาลูกเอา มีข้าวนี่
มันเคยออกแล้วก็พลิกหันแล้วก็มาก้นใคร
ถ้าเขาเนี่ย
อืม
ได้ยินแต่เสียงแห่ อยู่
ให้นะบอกยี่บอกหาบิ๊กบ้ามึงบอก
อืม มาเราให้ชื่อนมเอาคิวเรามาให้มันกินน้ำ เอามาเสริมมันบ่อิ่มมันบ่มันแห้งกินนมแม่นะแม่นมแม่ บ่มีวิตามินแล้วอ่ะ นมเอาคิวสามนะมาเสริมให้มัน
เออไปซื้อนมอะไรมาเสริม
มันจะสิอยู่
หำ
กินอยู่ดอก
ข้าวก็ยังบุญอีกเบอร์พอเอาแน่ <laughs> ได้ยินเสียงปากแล้วก็มิดเขายังให้ว่าวน้ำนะเฮ็ดได้สะ
เออ บ่
อืม
เออ
อืมว่าวน้ำแล้วก็มิดแล้วบ้าน
เออ เฮ้ย
ต้องให้ปนปลาบักลายนึงละ
บ่ได้ดีอ่ะเจ้านี่ โอ้ยนอน นอน เออ
อืม
เออ ดิ้นนี่กระเดียวกระโตเนี่ย
กระโตแต่แนวเหม็นบูดจะเมื่อเออนั่นนะ
จัก ตื่นมาแล้วเหนียวโลแทกอาบน้ำเมื่อวานก็อาบน้ำท้องเถื่อพู
เฮ้ยคนจะไปกินแกงแค่นี้นะ
เหม็นบูดพ่อมอีก
หืม
สิอาบน้ำ
โอ้ เด็กน้อยสำนีก็บุเคยเหม็นแล้วก็หอมแล้วเด็กน้อยสำนี
เออ
อันนี้เหม็นบูดเหม็นไข่เหม็นเหือ
เบิ้ง เม็นมาแกะมัน เม็นมาแกะมัน
หืม
อืมทั้งหนวดทั้งยางบาดนี้ยา
บริเม็นนะ บริเม็นนะแกะนี่เนาะ
อืม
อย่าตีน
แป้งกับข้าวให้
ติงตะติงตะ
คือมัน
โย
มาลุงผิวเล็กน้อยนั่นแล้วกระทั่งหัน
เฮ้ย
ครีมมาลงผิวอันเบบี้ไม้เห็นไหมพี่น้อง
ยังวะเฮ้ยฝึกอยู่นะ
อาบน้ำมันก็ซ้องเถื่อ เช้าแรงเช้าแรง
เออ
เมื่อวานนี่ก็อาบน้ำค่ำๆหนึ่งก็สี่โมง จะได้อาบให้
มันอายลมหีบ่
<laughs>
ลมหีน้องน้องหมายเด้อ
โดนมันไม่อายกะ ยังหึง
เออ เออ เอออืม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 
กินนมอิ่มกับสินอนกับบ่นอน
หักกี่แตกบ่นี่ หักกี่แตกกี่แตกนี่น่ะ มันเป็นยังไงนี่น่ะ เออ
อ้าวก็จะเขาไปซื้อนมมันให้คิวแล้วมาให้กินเสริมน่ะ
ว่า อืม อืม หักกี่แตกกันนี่น่ะ
สิข่าวเมื่อได้ก็บ่ได้ข่าวเจ้าก็งอยๆอยู่เอาลูกมันก็บ่ได้
โย
ก็เลยอยากฮะ
มานี่
แสนปลายหัวได้ลมอันนั้นน่ะ
โย โย อีไรเนี่ยยาบุเอมเนาะ เราอยากนอน อีน้อยอีน้อยกินนอนน้อยแน
อิ่มเลยบัดนี้
่
อืม
เดี๋ยวจะขี้ใหญ่
ไล่ก็สิสองมื้อ
อีน้อยจะบ่ให้ เออ
พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
อีน้อยนอนนี่